ลิสเนลสวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งกันนะคะ อันนี้ลูกค้าตัดมาเองใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกัน
ประจำค่ะ
เราล่าสุดบีทำให้ใช่ไหม
โอ้ยนานแล้วหลายเดือนแล้ว
<laughs>
สองเดือนแล้ว
ใช่
พี่กลับมาถึงสองเดือน
ฮะ
พี่กลับมาเหรอ
เม
เดี๋ยวดูนี่ก่อน
เดือนกว่าเกือบสองแล้วไหมอ่ะ
พี่ไปเดือนไหน
พี่มาสิบสองกรกฎาไหม
สิบสองเดือนเจ็ด กลับมาสองเดือนแล้วก็ก่อนหน้าสองเดือนกว่า
สี่ไหม
อืมประมาณ ประมาณสองสามเดือนนี่
ประมาณนั้นรอบล่าล่าสุดตอนตัดแค่นิ้วเดียว
ใช่ครับล่าสุด
นั่งตรงนู้น
ร้านเต็ม
ใช่ นั่นแหละหลามมาแต่ตอนนั้นแหละแล้วก็ไม่มาอีกเลย
กลัวพี่บีเหรอ
น่าจะใช่ใช่ไหม
<laughs>
กลัวหนูใช่ไหม ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยหนูนะ
ออกจะน่ารัก
แล้วเนาะ
อืม
แต่หยิกแต่หยอกแค่อย่างนี้
เล็บเนี้ยเหมือนเสีย
พี่โสมยู product มันเป็นสีอะไร
หืม
โสมยูอะ product มันเป็นสีอะไร
สีเดียวกันเลย
กับสี
สีเดียวกันแต่กลิ่นจะ กลิ่นโสมกว่ากลิ่นโสมเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ product มันอะ
สีขาว
ขาว
ขาวใสๆอ่ะ เดี๋ยวผิวพังขึ้นมานะวอนจะเอา
ใคร
เจม
อยากได้อ่ะ มันก็ไม่เห็นฝีมือลูกค้าวันนั้น เออเรามาทำลูกค้าแต่มันไม่เห็น
อันเนี้ยมันขาวแต่ต้องขยันต้องมีวินัยใช่
ต้องใช้เวลา
ต้องมีวินัยใช้ขาวแน่นอนอ่ะ เพราะเพราะพี่ลองแล้วอันนี้แหละ เมื่อเช้าพี่ว่าพี่จะหยิบมาอยู่ หยิบแล้วแหละ
มันต้องหยิบใส่กระเป๋าไปเลย
ไม่หยิบจากห้องน้ำแล้วก็วางไว้อีกที่หนึ่ง
นะว่าต้องหยิบใส่
<laughs> เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่า มันไม่ work เจ็บไหม ไม่เจ็บนะ
เดี๋ยวแกก็ลุกขึ้นมาเกาตรงนี้
<laughs> มันจะคันๆด้วยไหม
ใช่แกจะพอพองั้นเลยพอเจ็บแกจะคันๆแกจะมา
อันนั้นเล็บเสียใช่ไหม
ใช
เกา
่
พอเกาเสร็จบอกว่าพอแล้วพอแล้ว
อันนั้นคือเล็บอย่างเดียวหรือทั้งเล็บทั้งหนังคะ
เล็บ อย่าเพิ่งถามถึงอันนั้นนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นมา
อืม
อืม
เหมือนมันเหนียวกับหนังเลยนะ
ใช่
หนังที่เหมือนหนังที่หนังที่เสียที่ตาย
มันน่าคันแล้วนะนะ
ใช่มันเหมือนเขี้ยวนะ อ๋อเริ่มละเริ่มมาละ <laughs> มือเริ่มมาละ มือเริ่มมาแล้ว
จะมาช่วยเหรอ
มาช่วยเกา
เจ็บใช่ไหม
คันเหรอไม่ไม่ลูกค้าคันเฉยๆค่ะไม่ได้เจ็บ
เจ็บแหละเจ็บเลยคัน
เริ่มมาแล้วเลยมาจิกแล้วนะ
ใจอันนี้ก็จิกก็ค่อยๆมาก็ดู อืม
อืมตีโค้ง
ตำรวจจับไม่มีแหกโค้งยัง ชัดโค้ง เห็นไหมพักก่อนเห็นไหมแล้วก็จะเกา
อ่ะเกา
อ่ะเกาเลย
<laughs> ว่าเบลเลอร์เลย ก่อนดูก่อน เมื่อกี้แค่เล็บนะเนี่ยหนู
อืม เล็บเสีย
ใช่ เพราะว่าหนังมันอยู่นี่
อือฮะ
เป็นหนัง เจ็บไหมตรงนี้
หนังยังเป็นไต
ใช่ แต่ถ้าลูกค้าเริ่มเจ็บแล้วเราก็ ค่อยๆเล็มหนังออกเอา
ลูกค้าไม่เจ็บหรอกลูกค้าแค่คันๆ
<laughs>
แม่บอกว่าน่าจะไม่มีแล้ว
ใคร
ลูกค้า
มี
อ่า
เนี่ยมันยังมีอยู่เนี่ย แต่ว่า แกเจ็บแล้ว
นั่นเหมือนว่ามันเป็นรากหนังนั่นน่ะนะ
ใช่ มันยังมีอยู่ ก็ต้องค่อยๆเอามันออก
ที่แบบมันเป็นเหมือนรากหนังที่เราต้องขุดมันขึ้นมา
ใช่ เห็นไหมเริ่มคันแล้ว <laughs> เจ็บยังเจ็บไหม เจ็บแล้วใช่ไหม ถ้าเจ็บแล้วจะไม่รื้อ จะเอาแค่ตรงนี้ออกก็พอ เพราะถ้ารื้อเนี่ยมันจะรื้ออย่างนี้หมดเลยนี่
อืม
จะออกทั้งยวงเลยทีนี้
แต่
ลูกค้าไม่น่าจะไหว
ถ้าลูกค้าไหวนี่นั่น
ถามดูดิไหวไหม
ลูกค้าไหวไหมอ่ะ ไหวไหม ไหวไหมคะ ถ้าแบบว่าจะแบบรื้อขุดมันขึ้นมาเลย
ไม่น่าจะไหว เห็นไหม
นะ
ถ้าไม่ไหวก็เอาแค่นี้
เสร็จ
เดี๋ยวเอาเท่าเอาเท่าที่ได้ พอพี่เอาข้างเล็บออกได้แล้วก็โอเค เดี๋ยวค่อยๆเล็มหนังออก แต่มันก็ขัดใจพี่นะ
อืม
แต่ว่าเราขัดใจลูกค้าไม่ได้อะ
ขาไม่ยอม
อืมอีกนิดเดียว
หนังหนังเหนียว
ใช่หนัง เราจะไปวิ่งต่อดีกว่า มาเล็มตรงนี้อีกนิดนึง พอให้มันได้โล่งหน่อย ดีขึ้นไหม ยังเจ็บอยู่ไหม
แต่มันเจ็บนะ
ฮะ
มันเจ็บนะ
เจ็บ เจ็บแบบไหน เจ็บแบบมีหนัง มีเล็บ หรือว่าเจ็บแผล ลองบีบดู
อืม
ลองจับดู
หรือว่ามันสองรอบตั้งแต่ร้านเปิดแรกๆอ่ะ
อื
อ่า
ม
ไม่รู้ใครเป็นคนจับขาผม
เปิดแรกๆล็อกนี้หรือล็อกล็อกเปิดใหม่นู้น
จริงๆล็อกนู้นยังไม่เปิดครับ
อ๋อตั้งแต่ล็อกส้ม
ไม่เปิดหรือยังอ่ะ ตั้งตั้งแต่เปิดใหม่ๆอะครับร้าน
ตั้งแต่อยู่ห้องนี้เลยใช่ไหม
ใครเนาะล็อกขา
พี่เอไหม
มีอายุหรือเปล่า
อืมจำไม่ได้แล้วนี่
แต่จำได้ว่าโดนล็อกขา
ใช่
คงไม่ใช่หนึ่งแหละ
น่าจะพี่เอนั่นแหละ แล้วก็หายหายไปเลยนานๆมาทีใช่ไหม
ใช่
ร้านเปิดมากี่ปีแล้ว สองครั้งทำกับพี่ก่อนหน้านี้สองครั้งพี่บีครั้งหนึ่ง แล้วก็นี้อีกครั้งหนึ่งสี่ปีเอ้ยสี่ครั้ง
อืม
สี่ครั้งสี่ปีปีละครั้ง
ไม่ได้อยู่แถวนี้เหรอ
บ้าครับ
นิดนึงนะคะ นิดนึงนะ
ลูกค้าพักที่ไหนอะคะ
โอเค
พักเลยไม่ได้อยู่แถวนี้ค่ะพี่
อ๋อ
เออแต่ว่าวันก่อนไอ้นี่เด็ก ลูกค้าเราที่ไปอยู่ตังอะ
อืม
มาประชุมแวะมาทำเล็บด้วย
แล้วจริงนะ
อ่า ที่ทำงานร้านพิซซ่า
อืม
นะ
พักก่อนแล้วไหมพี่
พักก่อนนะพักพักพักเอาพักพักพักเดี๋ยวได้เก็บหนังอีกรอบหนึ่ง
โอ้
แต่รู้สึกว่ามันแบบมันโล่งไหมตอนที่ดึงออกนะ
ใช่
แต่ว่ามันก็จะแบบแอบเจ็บนิดนึงเพราะว่านานๆมาที ถ้ามาบ่อยๆมันก็จะเริ่มชิน
ลูกค้าก็ตั้งเรียงกันเรียบร้อย
อืม
ท่าเรือบ้านพี่นาไหม
ท่าเรือบ้านพี่ปุ๋ม
อืม
ถ้าบ้านพี่นาเรียกเกาะสิเหร่
ดึงนี่รู้สึกเลย
รู้สึกอะไรคะ
หนังทั้งนั้นเลย
อืม
หมดได้
เดี๋ยวเก็บรอบนอกก่อนเก็บรอบนอกก่อน
ลูกค้าเราเต็งไง
<laughs>
แต่มันดีนะ
อืมตรงนี้นิ่มไปเลยใช่ตรงนี้นิ่มไปละ
เดือนละครั้งก็ได้ทั้ง
ได้ค่ะเดือนละครั้งหาหาเวลามามันจะได้แบบไม่เจ็บไม่ทรมานด้วย เพราะอย่างเงี้ยถ้าเรารื้อเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวอีกประมาณสองสามอาทิตย์มันก็จะเริ่มขึ้นมาแต่ว่าไม่เยอะเราก็รีบมาตัด แต่ถ้าหายไปแบบครึ่งปีอย่างเงี้ยมันก็กลับมาเต็มสูบเลย
อ่างัดทีนึงก็เจ็บ
ใช่ มันก็จะนั่งเกาอยู่เงี้ย
แต่อันนี้ถ้าไว้อีกสักเดือนหนึ่งนี่เป็นหนองได้ใช่ไหม
น่าจะเพราะว่าเมื่อกี้มาก็เริ่มแฉะๆแล้วนะนิ้วโป้งข้างที่พี่ทำอยู่นี่
อืม อืม
พี่ว่าน่าจะเจ็บนิ้วนี้แหละก็เลยมาเลยนะ ได้ได้โทรมานัดหรือเปล่าคะ
ไม่อะ ผมก็ไม่รู้ว่าเปิดไหมไงก็มาเสี่ยงเลย
อืม
เมื่อกี้ผมเดินมาใช่ไหมผมเห็นพี่ยืนตรงนี้ใช่พี่เปล่า
ตรงไหนยืนตรงนี้อ๋อ
ที่พี่ยืนอยู่เนี้ยนะ
อ้วนขึ้นใช่ไหม
ใช่
<laughs> อ้วนขึ้นถ้าว่าเจอตั้งแต่เปิดร้านอะ
<laughs> ใช่
ขึ้นเยอะมาก
เอาเหรอ
ตอนเปิดร้านพี่เพิ่ง ห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบห้า
อืม
อันนี้หกสิบห้าเข้าไปแล้ว
แล้วถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เหมือนไม่ได้เจอพี่ประมาณปีหนึ่งได้ไหม
<laughs> แล้วที่แน่ๆแก่ขึ้นด้วยแหละ
พี่จะเป็นอมตะเหรอ
พี่เท่าไหร่
<laughs>
<laughs> อุ้ยนิ้วโป้งจะจิ้มตา
แน่ แน่จริงอ้าวทำไมไม่บอกก็ลูกค้าถาม ครับ
จะสี่สิบแล้ว
โอนโอนลูกค้าโอน
จะสี่สิบแล้วค่ะอีกอีกไม่นาน
พัน พันสอง พันหกร้อยห้าสิบค่ะพี่เฟิร์น ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เฮ้ย เจ็ดร้อยกับห้าร้อยพันสองกับสี่ร้อยห้าสิบ ฮะ
หนึ่งหกห้าศูนย์
หนึ่งหกห้าศูนย์
เหมือนพี่รวมยอดไว้ให้แล้วไหม ไม่ได้รวมใช่ไหม
กินกินกิน
ส่งเดี๋ยวส่งคลิปให้หน่อยนะ
ใน YouTube เลยค่ะ YouTube
YouTube ป่ะพี่
โอเคไหม กดอย่างนี้โอเคไหม
บัตรสแตมป์เดี๋ยวหนิงสแตมป์ให้ค่ะพี่ โอเค โอเคค่ะ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ โอเคค่ะ
อันนี้ใส่ยาให้พี่เขาด้วยนะ
อืม จำได้พี่ใบเฟิร์น ลูกค้าประจำ น่ารัก
ฝากไว้ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ ใบเฟิร์นใบเตยใบปอ ใบตอง
นั่งอยู่นี่ใบหนาดเลยนั่งอยู่นี่ใบหนาด
<laughs> อ๋อพี่มีเพจอยู่ใน YouTube เหรอ หรือว่าไง
มีเพจด้วยแล้วก็มี YouTube ด้วย
อ๋อ
YouTube ก็พิมพ์เข้าไปเลยช่องยาหยี หรือว่าเล็บขบภูเก็ตมันก็ขึ้นเลย
อ๋อ
เอาเมื่อกี้พี่บอกลูกลูกค้าไปยังว่าอายุเท่าไหร่
ไม่ไม่ได้บอกตัวจริง
อ๋อ
บอกแค่ว่าใกล้เคียง
ให้ลูกค้าเดาเอาเอง
แค่บอกจะสี่ใกล้ใกล้จะสี่สิบก็เยอะแล้วหนิงเอ้ย
สามแปดได้ไหมพี่นะ
<laughs>
นะ
โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคนะ
ผมก็ใกล้เลขนะเลขสามแล้ว
อุ๊ย <laughs> ยังห่างกันเยอะอยู่
ใจเลขสาม
อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนิงใส่ยาให้ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ